เรียบร้อยครับผัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว <coughs> ก็เอาน้ำไปใส่จานแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยครับ ไป สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีแฟนช่องแฟนเพจทำกินเองสไตล์ลุงพันธ์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงพันธ์ก็จะมาทำเป็นกะเพรา กะเพรากบสับนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวก็นี่ฮะกบเผาไฟก่อนครับเผาให้มัน ให้ดูแห้งหน่อยครับ เผาเสร็จเดี๋ยวก็เอาไป ล้างน้ำแล้วก็จะเอามาสับ ล้างน้ำก็เอาทำความสะอาดขี้เถ้าอะไรออกก่อนครับ ตัวใหญ่มากครับกบ นี่ครับเราก็ได้กบ ที่นำไปเผาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปล้างล้างทำความสะอาดพวก ขี้เถ้าแล้วก็ พวกคราบพวกเมือกที่กบตัวกบออกนะฮะก่อนที่จะมาสับนะครับไป หลังจากที่เราทำความสะอาด เครื่องใน ตัดหัวทิ้งแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสับนะฮะ การสับก็แล้วแต่ชอบว่าจะละเอียดมากไหมหรือไม่ละเอียดเอาแบบหยาบก็ได้ ที่อยู่กับความชอบครับแต่บางครั้งก็จะเอาละเอียดนิดนึงครับ นะครับเราก็ได้แล้วกบสับเดี๋ยวจะนำกบสับตัวนี้ไป ไปรวนนะครับไปรวนให้มันสุกก่อนที่จะทำการผัดกะเพรานะครับ โอเคครับ ตั้งกระทะครับ ใช้เตาถ่านครับวันนี้ ก็ใส่น้ำมัน เล็กน้อยครับ เพื่อไม่ให้มัน ติดกระทะมาก ในการรวน ตัวเนื้อกบนะครับ ไฟเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ กบลงไปเลยครับ คั่วไปจนจนกว่ามันจะแห้งนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าน้ำกบ ในตัวกบแล้วเริ่มออก ก็ ผัดไปเรื่อยก่อนครับจนน้ำที่ออกจากกบมามันแห้งครับ ก็คอยคนไว้ครับเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวก็ นำไปใส่จานไว้เตรียมรอครับเดี๋ยวไปเตรียมเครื่อง ในการผัดกะเพราก่อนนะครับโอเคครับไปครับ โอเคครับต่อไปเราก็จะทำการผัดกะเพราเลยนะฮะ โดยการเตรียมกระทะตั้งเตาถ่านเหมือนเดิมครับ ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่นิดเดียวพอ ใส่พริก พริกกะเพราที่เราตำไว้ครับใส่ไปเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้มันหอมๆนะครับ ว้ายฉุนมากครับ แสบจมูกเลย ก็ใส่เครื่องปรุงน้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือแทนน้ำปลาครับเพราะว่ามันจะได้ ไม่แฉะใส่น้ำปลามันจะแฉะแฉะใส่เกลือเนี่ยมันจะแห้งเลยครับ ใส่ไปนิดหน่อยครับ ก็คลุกเคล้าไปก่อนนะครับให้มันเข้ากัน นะไม่ต้องคั่วนานเท่าไหร่ครับเพราะว่ากบเราอ่าอวนไปรอบตรงแล้วมันสุกอยู่แล้วครับ นะฮะผัดกะเพราของแท้ครับกะเพราเยอะมาก หอมมากครับ นะฮะเรียบร้อยครับผัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว <coughs> ก็เอาน้ำไปใส่จานแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยครับ ไป นะฮะเรียบร้อยครับ เมนูผัดกะเพรา กบสับครับ พร้อมรับประทานครับไปเดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าครับ นี่ครับ กะเพรากบสับ เดี๋ยวครับมาชิมกันดีกว่าครับ อืม อร่อยมากครับ เผ็ด เผ็ดถึงใจมาก เผ็ด เผ็ดถึงใจมาก อืม สุดยอดแล้วครับ นะฝากไว้นะครับเมนูกระเพรากบสับ โอเคครับตอนนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนก็ยังต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ